อยู่พี่อีกดอกหนึงครับ ครับ สวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้สวยๆอย่างน้อยครับ มาเก็บเห็ดครับ คันว่าเก็บเห็ดก็ต้องได้กระตานะครับ สิพาพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อครับมื้อนี้มื้อนี้มาผู้ผู้เดียวครับ ขึ้นมาโคกเก็บเห็ดผู้เดียว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บครับ ได้กระตาแล้วบ่ไป ยางน้ำกลนมาเลยครับ ตาดีหาซอยกันครับ มาหาเห็ดซอยกันเด้อครับไปย่างครับ ว้าว ดอกหนึ่งครับ ใส่ตาได้เลยตืมกันครับ เห็นอีกสองดอกครับ เห็ดละโงกขาวครับ งามอยู่พอดีงามครับ ตาดีหาซอยกันครับ เห็นรอบๆป่ะครับ เห็นยังบ่รอบๆครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกฟานสีแดง อย่าเกิดแต่บ่งามบันไดครับ ที่นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดรอบนี้เบิ่งบ่ค่อยงามปานใดอยู่ครับ ไอ้ไต่ใบไม้สิครับไต่อุ้มไม้สิ เห็ดตะไคร้ครับ บู เทาเลย เป็นเสื้อซะเป็นยังล่ะเนาะครับ อ่ะเป็นเสื้อซะ เทาแล้ว หาเอานุ่มๆครับ จังกินแซ่บ เห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับเบิ่งบ่ค่อยงามปานใดดอก เอาดีครับ อีกสองไข่ครับนี่ มีหอดมดดำเฝ้าครับ สามไข่ครับ เดี๋ยวสิปาดตีนมาซะก่อน สองดอกครับบานกับจูมครับ โอ้คือแล้วคือแล้ว นี่อุ้มนี่ครับเก็บเอาก่อน สองดอกครับอยู่วังนี้ ดอกบานกับดอกจูม ใส่ตาไปเลยครับ จักดอกเนาะนี่สี่ดอกครับ สี่ดอกครับอยู่ใกล้กัน เป็นละโงกขาวครับ โอหาครับห้าหก หกปุ่นครับ สามจุ่มพอดีครับ เก็บเอาเก็บเอาเลยครับ อยากให้พี่น้องเห็นเหงื่อตอนนี้ครับโอ้ ปานอาบน้ำมิลีครับ ซัมมายางออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายไปน้ำเก็บเห็ดไปน้ำครับ ได้กำลังดีครับ หกดอกครับดอกงูนี่ ไปย่างหาอีกครับ ให้กำลังใจกันดีครับ กำลังสิไหวเมื่อแล้วครับไปย่าง ย่างย่าง เห็นอีกแล้วครับ ยี่นี่สองครับ สองจูมพอดีงามเพื่อกัน คือกันครับ สังเกตบ่เนี่ยมันจะเป็นเปื่อยๆสิครับที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ สิมีนอนเจาะ อยู่มองอันนี้ครับ ตอนนี้ท้องห้องครับ <laughs> หิวข้าวครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิย่างกลับเมื่อแหละครับ ได้หลายเติบครับ เวลาตอนนี้ก็เกือบเกือบเที่ยงครับ เก็บไปเก็บมาสิเป็นลมครับบ่ไหวครับ ขอหยาดเมื่อสักก่อนเด้อครับ มักบ่ละ ม่วนบ่ละครับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ได้หลายบ่ คุ้มค่าเด้อครับ คุ้มค่ามาผู้เดียวอยู่ ลายบ่าไปผู้เดียวเลยล่ะ คันมากก็กดไลค์ให้แน่ครับ กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมครับ ที่สำคัญติดตามกับกดแชร์โอ้ เจ็บท้องครับ สิเป็นลมหิวข้าวท่านกินข้าวเช้าฝากมา ไปขอบคุณหลายๆครับจังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ